ห้ามนะ ไม่งั้นเพิ่มเวลาครึ่งนาทีนะ บอกแล้วนะ 50 นาทีนะ เราผิดเองนะ พระอาจารย์อุตส่าห์นับ 10 ย้อนหลังกลับมาจนกระทั่ง 10 เดินหน้า จนกระทั่ง 1 เดินหน้าขึ้นไปถึง 50 เราก็ยังไม่หยุด เราก็ยังเล่น เราก็ยังวิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นน้อมรับโทษนั้น ด้วยความเต็มใจทุกประการ พร้อมกัน นะ หลับตาลงเบาๆ หลับตาลงเบาๆ มีสติรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกของตัวเองนะลูก ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้าง สนใจตัวเองนะครับ สนใจตัวเองนะลูกนะ ไม่ต้องสนใจคนอื่นนะ ฟังเสียงพระอาจารย์ นะ เอาตัวเองให้รอดลูก นะ ตามนั้นนะลูกนะ หลับตานะ พระอาจารย์เริ่มจับเวลาแล้วนะ พระอาจารย์เริ่มจับเวลาแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อพระอาจารย์จับเวลาแล้ว นะครับ จะไม่มีใครกระดุกกระดิกแล้ว นะครับ ตั้งใจดีๆ ลูก ทำความดี นะ ชดใช้ความผิดที่เราได้ทำนะ พระอาจารย์ไม่ตี นะลูก พระอาจารย์ไม่ตี อาจารย์ไม่ลงโทษอย่างอื่น แต่พระอาจารย์ลงโทษด้วยการทำความดี เพื่อให้ได้ความดีเกิดขึ้น นะครับ ตั้งใจดีๆ นะ ยืดตัวตรงๆ ตั้งศีรษะตรงๆ ห้ามลืมตา ห้ามเอามือออกจากกัน ห้ามเอามือไปลูบไปเกา มีความรู้สึกคันตรงไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ กำหนดรู้กับสิ่งเหล่านั้น นะ พระพุทธเจ้าหรือพระองค์สอนให้เรา นะลูกนะ รู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันสิ่งนั้นๆ นะ พยายามยืดตัวตรงๆ นะ เวลานั่งจะได้ไม่ปวดเอว นะครับ จะได้ไม่ปวดเอว จะได้ไม่ปวดคอ นะ น้ำหนักจะได้ไม่ทิ้งไปที่ขาทั้งสองข้างที่มันทับกันอยู่ แต่ให้เรากำหนดรู้กับสิ่งเหล่านั้น กำหนดรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวเรา นะ ภาวนาในใจ